ช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมของเยาวชนในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ เขาพากันไปลงพื้นที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปเรียนรู้และเดินเมืองสำรวจการดูแลต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีค่ะ ถือเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์คู่กับถนนบนเส้นสันกำแพง ติดตามเพิ่มเติมกับนักข่าวพลเมืองกลุ่ม M I D L ค่ะ
นี่คือต้นฉำฉา ต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ และอยู่คู่กับถนนเส้นสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน แม้ว่าจะมีสุขภาพทรุดโทรมไปบ้าง แต่ที่ผ่านมาคนในพื้นที่ก็คอยอนุรักษ์และดูแลมาโดยตลอด พร้อมทั้งพยายามส่งต่อให้กับเยาวชนในพื้นที่สันกำแพง เข้ามาอาสาดูแลต้นไม้ในบ้านของพวกเขา
จากที่ได้ไปเดินเมืองมาเมื่อวานใช่ไหมครับก็มันจะเป็นการเข้าถึงบริบทในพื้นที่จากการที่เราไปเดินเมืองจริงๆเลยครับก็คือจะเห็นถึงสภาพของต้นฉำฉาแล้วก็การอยู่ร่วมกันของคนกับต้นฉำฉาในพื้นที่ครับ
ชุมชนของเขานะคะก็จะเหมือนกับผูกพันกับต้นฉำฉามากเลยนะคะ เพราะว่าต้นฉำฉานั้นเหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางในการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าที่ที่ให้ความร่มเย็นให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยค่ะ
มันเป็นต้นที่มันมีมากับเรามาตั้งแต่แบบหลายสิบปีมาแล้วครับก็คือมันเป็นและด้วยความที่มันเป็นถนนเส้นสายวัฒนธรรมครับ
ไม่เพียงแต่เยาวชนในพื้นที่สันกำแพงเท่านั้น ยังมีเยาวชนในพื้นที่อื่น ๆ ที่เข้ามาเรียนรู้ ทำความเข้าใจบริบทสิ่งแวดล้อม ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของพื้นที่ พร้อมทั้งนำความรู้ของชุมชนตนเองมาปรับใช้ เพื่อออกแบบการสื่อสาร และช่วยกันขับเคลื่อนให้ต้นฉำฉาอยู่คู่กับคนสันกำแพง
สิ่งที่เราเนี่ยทำในโครงการนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการวาดภาพครับก็คือพอได้จับทำเป็นโครงการแล้วก็เราจะสื่อสารผ่านภาพวาดก็คือในหัวข้อของฉำฉาของทุกคนครับก็จะเป็นการสื่อสารในเรื่องของการอยู่ร่วมกันของคนกับต้นไม้ครับก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยากจะให้มีการ เห็นถึงความสำคัญแล้วก็มองเห็นความสำคัญของต้นฉำฉาในพื้นที่เนี่ยแล้วก็ประชาสัมพันธ์แก่บุคคลในพื้นที่ให้ เห็นถึงประโยชน์
ค่ะอยากให้มีการเรียนการสอนนอกพื้นที่ค่ะหรือว่านอกห้องเรียนแบบนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเรียนนอกห้องเรียนแบบนั้น เราจะรู้สึกว่าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของคนในชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
อยากให้เอ่อทำเป็นพื้นที่การเรียนรู้ค่ะ จะได้เรียนรู้ในระยะยาว ก็อยากให้ผู้ใหญ่นะคะมีส่วนร่วมกับเรา แล้วก็ให้คำแนะนำกับเรา
ในการพัฒนาเมืองเนี่ยเราขอเอาเยาวชนเข้าไปในเข้าไปมีส่วนร่วมมากกว่านี้ได้ไหมครับเพราะว่าในการพัฒนาเนี่ยวางแผนพัฒนาหรือแผนพัฒนาต่างๆเนี่ย คนรุ่นเก่ามีดีอยู่แล้วดีแต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้ามีการเอาคนต่าง generation สอง generation มาพูดคุยกันเพื่ออ่าได้ข้อตกลงอย่างสมดุลครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปให้มัน สมดุลกันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ครับ